เคนะครับ ตอนนี้น่าจะ ได้แล้วมั้งเมื่อกี้เหมือนมีจุดหนึ่งที่มันเป็นปัญหานะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ทาง YouTube เห็นสัญญาณหรือยังนะครับ แต่ว่าลอง ดูไปแล้วว่าโอเค เรามาต่อกันก็คือถ้ามาดูในฝั่งบรรยากาศตลาดต่างประเทศจะเห็นว่า ลบจากเรื่องของ AI นะครับ แล้วก็จริงๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือลบจากประเด็นความไม่แน่นอน เพราะว่าถ้าใครตามข่าวก็จะเห็นความขัดแย้งในฝั่งของอเมริกากับเวเนซุเอลาที่มันปรับเพิ่มขึ้น ซึ่งก็มีการบล็อกเรือน้ำมันที่จะเข้าออกเวเนซุเอลานะครับ อันนี้ก็ยกระดับความตึงเครียดแล้วก็ทำให้ราคาน้ำมันดิบเองเนี่ยก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาในช่วงสั้นนะครับ ขณะเดียวกัน ตัวทางด้านในฝั่งของ ประเด็นที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นนะก็จะมีประเด็นที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือ ถ้าใครติดตามข่าวก็จะเห็นว่าในฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ย ช่วงหลังเนี่ยจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันดูซึมๆนะเพราะว่าอันที่หนึ่งเนี่ยมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องตัวการปรับลดปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายนะครับ ซึ่งในวันศุกร์นี้ที่จะประชุมเนี่ยน่าจะมีการขยับดอกเบี้ยนโยบายขึ้นเนี่ย มาเป็นตัวเลขที่ 0.75% นะครับ อันนี้สูงสุดตั้งแต่ปี 2538 เป็นต้นมาเลยนะก็ต้องถือว่าเป็นเวลายาวนานมากนะที่เราไม่ได้เห็น ดอกเบี้ย ของตัวญี่ปุ่นสูงขนาดนี้นะกับอีกเรื่องหนึ่งที่คนกังวลก็คือว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ปี 2010 เป็นต้นมาเนี่ยตอนที่ญี่ปุ่นเริ่มนโยบายในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็มีรวมไปถึงนโยบายในการที่จะซื้อสินทรัพย์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาเงินที่ได้ในส่วนหนึ่งเนี่ยไปพันธบัตรเนี่ยไปซื้อตัวสินทรัพย์ก็คือหลักๆก็คือซื้อหุ้นญี่ปุ่นนะซึ่งถ้าจะดูจะเห็นว่าเนี่ย การถือครองหุ้นของธนาคารกลางญี่ปุ่นใน ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 5-7% ของ Market Cap นะก็แปลว่าอุ๊ยวันนี้ ตัว BOJ เป็นหนึ่งใน Big Player ของตลาดหุ้นญี่ปุ่น ทีนี้ การ มีกำไรในการซื้อ ETF ตัวนี้เยอะๆเนี่ย ถึงจุดหนึ่งธนาคารกลางญี่ปุ่นก็ต้องมาจัดการนะครับ ซึ่งเขาจะล่าสุดเราก็เห็นว่าเขาพร้อมที่จะขายนะครับ ซึ่งกำไรประมาณเท่าตัวได้นะครับ ก็ตรงนี้ขายเนี่ยแต่ว่าเขาก็จะบอกนะเขาก็จะพยายามขายแบบ ใน speed ที่มันเป็นเต่าคลานก็คือว่าค่อยๆขายค่อยๆขาย เพื่อไม่ให้ตลาดกังวล แต่แน่นอนว่าไอ้ตรงนี้มันจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณต้นปีนะครับดังนั้นผลของการขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็statement ที่ตลาดรอฟังจากผู้ว่าญี่ปุ่นรวมไปถึง ETF เนี่ยมันก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจจะกดดันภาพของทางด้านญี่ปุ่นได้นะรวมไปถึงภาพของทางด้านความกังวลต่างๆที่เกิดขึ้นในฝั่งของอเมริกาจากเรื่อง AI ทีนี้ถามว่า ตรงนี้มันจะมีตัวไหนที่จะเข้ามาช่วยหรือเข้ามาผ่อนได้หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องไปติดตามดูปฏิกิริยาของตลาดในคืนนี้นะครับเพราะว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ยเมื่อวานมันจะมีการรายงานผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในฝั่งของอเมริกามาที่เกี่ยวกับธุรกิจของทางด้านอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าทางด้านของตัว AI ก็คือตัวของทางด้าน Micron Technology นะครับ ถ้าเราไปดูภาพของทางด้านไมครอนเทคโนโลยีเมื่อวานที่มีการประกาศ ผลประกอบการมาต้องถือว่าออกมาเนี่ยดีกว่าตลาดคาดครับคิดอะไรไม่ออกเนี่ยดูนี่ก็ได้นะ earning calendar ใช่ไหมครับนะดู earning calendar เราก็เห็นว่าถ้าเราดู earning calendar เนี่ย ตัวของ Micron นี่คือ ตลาดคาด3คาดรายได้ 12.83 ออกมา 13.64 ตลาดคาดรายได้ 3.94 ออกมา 4.78 นี่ก็คือดีแล้วนะครับ แต่ถามว่าไตรมาสถัดไปเนี่ยมันดีแบบระเบิดเถิดเทิงอ่ะก็คือตลาดคาดตัวเลข 4.9 กว่าใช่ไหมครับ แต่ว่า forward guidance ที่บริษัทให้เนี่ยมันเป็นกำไรต่อหุ้นที่ประมาณ 8.2 ถึงประมาณ 8.6 เหรียญได้เลย คือกลายเป็นว่าเพิ่มขึ้นจากแต่วันนี้เป็นการ double เลยนะ เข้าใจว่ามีเรื่องผลของการขึ้นราคาบางอย่างด้วยนะครับ ในขณะที่ต้นทุนมันไม่ได้เปลี่ยนแปลง demand โอเคดี แล้วก็มีเรื่องตัวการขึ้นราคาด้วย อันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าภาพของทางด้านรายได้กับกำไรของตัวไมครอนเนี่ยมันก็เลยจะค่อนข้างกระโดดนะทีนี้ก็ต้องไปลุ้นกันว่าตกลงการกระโดดตัวนี้มันจะช่วย lift up ตัวของทางด้านความกังวลหลายๆอย่างหรือเปล่า หรือว่าช่วยล้างช่วยลดความกังวลที่เกิดขึ้นว่าเอ๊ะตอนนี้หุ้นในกลุ่ม AI หลายตัวเนี่ยมันไม่ค่อยดีหรือเปล่านะครับหรือว่าจริงๆ อย่างเช่น Oracle อย่างเช่นอะไรที่รายงานผลประกอบการมาก่อนอันนี้ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคนกังวลเรื่องภาพของทางด้านการ ลงทุนที่เยอะๆนะครับคนกังวลเรื่อง free cash flow นะแต่ก็ต้องถือว่า Micron เนี่ยที่ทำพวกชิป memory chip เนี่ยมันเป็นตัวมาช่วย ก็ต้องมาลุ้นว่าตลาดเอง จะเริ่มเห็นภาพที่คิดว่ามันมีปัจจัยบวกมาช่วยชะลอตรงนี้แล้วหรือเปล่านะครับดังนั้นก็ตัวนี้ก็เดี๋ยวไปลองติดตามดูกันนะครับ โอเค ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งมีอะไรบ้างก็ติดตามวันนี้ครับคุณทรัมป์เองก็จะมีการแถลงนะครับซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าแถลงเรื่องอะไรนะเพราะว่าถ้ามองในการแถลงตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับเวเนซุเอลาก็ได้นะครับหรือจะเป็นประเด็นอื่นก็ได้ เพราะฉะนั้นไอ้ภาพของบรรยากาศในตลาดเอเชียวันนี้ก็อาจจะอยู่ในโหมดระมัดระวัง คือเกิดสมมติว่าคนก็คงกลัวแหละว่าถ้าเกิดแกแถลงอะไรที่เกี่ยวกับเวเนซุเอลาแล้วคือจะยกระดับบางอย่างในการปิดล้อมเนี่ยตลาดเองอาจจะ take action ในเชิงที่ติดลบ หรือว่าในเชิงที่เป็นลบก่อนได้ แต่ว่าสมมติเกิดไม่มีอะไรในกอไผ่เนี่ยตลาดเองมันก็อาจจะ relief ขึ้นมาได้นะแต่ในก็วันนี้ติดตามหลักๆก็คือ ช่วงค่ำ ปฏิกิริยาของตลาดหุ้นอเมริกาว่าตัวกลุ่มต่างๆ รวมไปถึง AI เนี่ยจะเริ่มตั้งหลักได้หรือเปล่าจากงบของ Micron นะครับกับอันที่ 2 คือไปดูกันว่าตกลงคุณทรัมป์พูดอะไร แล้วก็ Impact ที่มีตลาดเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้มาถึงภาพของทางด้านตัว ในประเทศบ้างครับ ในประเทศเมื่อวานมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินนะครับ ซึ่ง ถ้าจำได้เมื่อวานเนี่ยเราจั่วหัว paper นะครับบทวิเคราะห์รายวันไว้ว่า ให้ระวังความผันผวนของหุ้นที่มี ทิศทางที่เกี่ยวข้องกับทิศทางของดอกเบี้ยนะครับนะซึ่งจะบอกว่าจะเห็นว่าไอ้หุ้นที่มีผลเกี่ยวกับทิศทางดอกเบี้ยเนี่ย มันรวมไปทั้งธนาคาร แล้วก็ทั้งในตัวของกลุ่มการเงินนะครับคือเมื่อวานเนี่ยเราเห็นภาพหนึ่งที่เราคุยกันถ้าใครจำได้ก็คือว่าการที่กลุ่ม เราเข้ามาสู่ช่วงท้ายๆของวัฏจักรของการลดดอกเบี้ยเนี่ยไอ้กลุ่มการเงินเนี่ยมันอาจจะเริ่มไม่ได้ผลดีจากต้นทุน ทางการเงินที่มันลดลงเพราะเราเห็นแล้วว่าวันนี้ลดดอกเบี้ยไปบอนด์ยิวไม่ได้ขยับลงได้เท่าไหร่อ่ะนะเรามาดูกันก็ได้ในเช้านี้ว่าบอนด์ยิว ของไทยเป็นยังไงบ้างครับ เมื่อวานเนี่ย 10 year yield เราอยู่ประมาณเท่าไหร่ 1.71 นะวันนี้ลดลงมานิดเดียวครับ 1.68 จะเห็นว่าลดดอกเบี้ยต้อง 0.25 นะ bond yield ลงกระจิ้วเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นแปลว่าจริงๆแล้วเทียบกับเดือน 8 ซึ่งอยู่ 1.29 วันนี้ตัวเลขนี้มันขยับขึ้นมาแล้วแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าจริงๆแล้วตลาดเองอาจจะ price in การ bottom ของตัวต้นทุนทางการเงิน ไปแล้วหรือ price in เรื่องของตัวการลดดอกเบี้ยวัฏจักรรอบนี้ไปล่วงหน้าแล้วก็ได้นะจากนี้ไปยิวอาจจะไม่ได้ลงเยอะหรืออาจจะมีลงบ้างเพราะว่าไม่กี่วันนี้ก็อาจจะขึ้นมาใช่ไหมครับตอนนี้อาจจะมีเทคบ้างแต่ว่า มันก็จะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าโอกาสที่เราจะเห็นต้นทุนทางการเงินของหุ้นในกลุ่ม finance ลงเยอะๆมันยากเพราะฉะนั้นก็แปลว่าในภาพแบบนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้บวกกับ finance เท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะกลุ่มจำนำทะเบียนถ้าเราจะคาดหวังว่าต้นทุนทางการเงินจะลงเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเกิดขึ้นในขณะที่กลุ่มของบัตรเครดิตเนี่ยมันถามว่าต้นทุนการเงินจะขึ้นจะลงนิดๆหน่อยๆไม่ค่อยมีผลอยู่แล้วเพราะว่านิมของเขากว้างพอสมควรเพราะว่าดอกเบี้ยที่คิดในเชิงของบัตรเครดิตเนี่ยมันสูงนะครับเมื่อเทียบกับทางด้านต้นทุนทางการเงินเพราะฉะนั้นนิมกว้างอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าคุมหนี้เสียคุมต่างๆให้ดีซึ่งสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องบอกว่าเราก็เลยมองว่าถ้าจะมาดูความน่าสนใจในกลุ่มไฟแนนซ์นะจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ค่อยได้ผลดีเท่าไหร่นะแต่ถ้าจะมองก็คือว่ามีโอกาสที่ตัวของทางด้าน กลุ่มบัตรเครดิตจะเป็นสิ่งที่มัน ได้ผลดีหรือว่าจะเป็นสิ่งที่ตลาดมองดีกว่ากลุ่มจำนำทะเบียนนะครับกับอันที่2เนี่ยจะเห็นว่ากลุ่มธนาคาร กับจะเห็นว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ย มัน ปรับลงนะจริงๆเมื่อวานกลุ่มธนาคารพาณิชย์หลายตัวเนี่ยตอนแรกมันบวกนะ ถ้าเราดูในช่วงครึ่งเช้าแต่ตอนปิดหลายๆตัวเนี่ยมันถอยลงมานะครับเพราะว่า เราก็คนก็จะเริ่มมองเห็นแล้วว่าเอ้ยในตัวกลุ่มทางด้านธนาคารพาณิชย์เนี่ย มันมีเรื่องของ มันต้องบอกว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ย ก็คือถามว่าเอ๊ะมันมีอะไรนะเพราะจริงๆถามว่าหลายคนก็บอกว่าอ้าวก็ถ้ามันใกล้จบวัฏจักรดอกเบี้ยขาลงก็ต้องดีกับกลุ่มธนาคารสินะครับแต่ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับว่ากลุ่มธนาคารเองเนี่ยมันน่าจะรับเรื่องนี้ไปล่วงหน้าเหมือนกันนะคือในเมื่อ bond yield ยังบอกล่วงหน้าไป2เดือนแล้วอะไอการที่กลุ่มแบงก์จะขึ้นตาม bond yield กันมา2เดือนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกดังนั้นถามว่าช่วงสั้นก็เลยกลายเป็นว่ากลุ่มแบงก์เนี่ยก็ไปโดนในเรื่องของตัวการปรับประมาณการ GDP นะครับคือถ้าใครไปดูจะเห็นว่า GDP ปีนี้ <coughs> แบงก์ชาติคงตัวเลขไว้ แต่ไปขยับตัวเลขของปีหน้าลงนะครับเดี๋ยวเราดูกันนิดนึงนะอยู่ไหนแล้วล่ะ โอเคนะครับก็จะเห็นว่าถ้ามาดูเนี่ย ภาพเศรษฐกิจที่แบงก์ชาติมองนะในการลดดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยก็คือมองว่าในช่วงของโมเมนตัมเศรษฐกิจที่มันเคยชะลอแรงๆมากๆเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะ ถือว่าดีขึ้นคือเราดูเส้นนี้เห็นไหม ไอ้เส้นสีเทาเนี่ยคือที่เคยมองไว้ก่อนหน้า ไอ้เส้นสีน้ำเงินนะครับคือที่มองรอบล่าสุดรอบนี้การประชุมครั้งที่6ซึ่งจะเห็นว่าถ้ามองตามเส้นนี้ไอ้ตอนที่มันแย่มากๆหรือตัวเลขการเติบโตมันต่ำมากๆใช่ไหมจะเกิดขึ้นไปแล้วตอนไตรมาส3ไตรมาส4ดีขึ้นครับแต่ปีหน้าเนี่ยมันก็ยังมีโมเมนตัมแห่งการเหี่ยวลงได้นะแล้วก็เหี่ยวไปสุดๆในประมาณแถวไตรมาส2ครับหลังจากนั้นก็จะเป็นภาพของการที่เริ่มดีขึ้นแล้วเพราะฐานตัวเลขมันต่ำนะก็แปลว่าภาพของเศรษฐกิจปีหน้าเนี่ย ครึ่งปีแรก เขาอาจจะมองไม่ค่อยดีแต่ครึ่งปีหลังเนี่ยเป็นภาพที่มันน่าจะ ดูดีกว่านะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันจะเห็นว่าตัวภาพของ GDP นะจะเห็นว่าถ้าเราดูภาพนี้ครับ GDP ของ <coughs> ไทยช่วงหลังเนี่ยเป็น manufacturing บ้าง แต่ไม่ค่อยได้เป็นเกษตรนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยอาจจะเป็นตัวด้าน service sector เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะซึ่งปีหน้า จะเหลือ 1.5 จากคาดการเดิมคือประมาณ 1.6 นะครับส่วนจอ 2.2 ของปีนี้เป็นตัวเลขเดิมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็แปลว่าจริงคีย์หลักๆที่กดดันกลุ่มแบงก์ก็คือเรื่องของตัว เกี่ยวกับภาพ GDP ปีหน้าซึ่งน่าจะถอยลงมาทีนี้ถ้าเราไปดูองค์ประกอบ ของตัวการถอยนะครับนะต้องบอกว่าจริงๆแล้วส่วนหนึ่งก็คือ SME ยังถูกกดดันนะครับแล้วก็รายได้แรงงานมีแนวโน้มขยายตัวต่ำนะมีอะไรบ้าง มีตัวของทางด้าน ก็จะมีเรื่องสินเชื่อต่างๆนะแล้วก็เรื่องเงินบาทแต่ว่า ภาพนี้อยากให้ดูไว้ก็คือเรื่องของตัว negative real rate นะซึ่งเป็นภาพที่มักจะเป็นภาพบวกกับการลงทุนนะครับนะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเรามาดูเห็นว่าถ้าเราไปเทียบนะว่าเอ๊ะขอประมาณการใหม่ที่โตปีหน้า 1.5% กับของเดิม 1.6 เนี่ยมันต่างกันที่ตรงไหนหลักๆแล้วมันต่างกันที่แถวตัวเลขการบริโภคภาคเอกชนซึ่ง ตัวของใหม่มันอาจจะเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าตัวเลขนี้นะครับนะแต่ว่าตัวเลขอื่นๆผมว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเยอะกับตัวที่2นะก็คือเรื่องของการส่งออก ซึ่งถ้าไปดูครั้งที่แล้วนะหรือการประชุมกนง.รอบที่ผ่านมาหรือซึ่งเราจะเห็นว่าเฮ้ยตัวเลขส่งออกเนี่ยก่อนนี้แบงก์ชาติจะมองติดลบนะ ประมาณสัก 0.3 แต่ในรอบนี้กลายเป็นว่าพลิกมาเป็นบวก 1.2 แล้วก็แปลว่าจริงๆแล้ว ภาพของการส่งออกซึ่งถือว่ามีผลต่อ GDP ก็น่าจะเยอะเนี่ย อาจจะไม่ได้โตเยอะแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันมีโมเมนตัมที่เป็นไปได้ที่ปีหน้ามันอาจจะกลายเป็นภาพที่มันไม่ได้ติดลบนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าก็เข้ามาช่วยได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นภาพตรงนี้ต้องถือว่าสำหรับของบ้านเราเองเนี่ยก็ต้องถือว่ายังเป็นตัวเลขที่โอเคนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยไอตัวดุลบัญชีเดินสะพัดเราก็ยังค่อนข้างเป็นบวกซึ่งตรงนี้สำคัญนะเพราะว่าในภาพจากนี้ไปอีก1หรือ2ปีข้างหน้าเนี่ยตลาดโลกคงมากังวลกันเยอะว่าเศรษฐกิจประเทศไหนจะเป็นยังไงหนี้จะเยอะหรือเปล่าใครจะคืนหนี้ได้บอนด์จะเป็นยังไงแต่ว่าในฝั่งของทางด้านไทยซึ่งมีดุลบัญชีเดินสะพัดสูงมีทุนสำรองที่สูงเนี่ยเราก็จะเป็น safe haven หรือจะเป็น shelter ของภาพการลงทุนในจังหวะที่โลกมันผันผวนนะครับเพราะต้องบอกว่ายังต้องยอมรับนะว่าเราไปแข่งในเรื่องของตัวการเติบโตหรือความดีกับหลายๆประเทศไม่ได้แต่ว่าถ้าแข่งในเรื่องของตัวความปลอดภัยในสภาวะที่โลกมันกำลังกังวลหลายๆอย่างเนี่ยเราเป็นหนึ่งในเบอร์ต้นๆของโลกนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าภาพนี้ก็ทำให้ต้องบอกว่าตัวเลขมันดูไม่ดีแต่ว่าถ้ามองไปแล้วเนี่ยเราก็ยังคงมองว่าในภาพของปีหน้าโดยเฉพาะในช่วงของ 3-4 เดือนแรกเนี่ยบรรยากาศของการลงทุนรวมยัง favorable นะครับยังเป็นปัจจัยที่มันบวกกับภาพของทางด้านการลงทุนเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าตัวนี้ต้องหลับตาในเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจไปข้างหนึ่งนะแล้วก็มองว่าบนปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ยมันปัจจัยเป็นปัจจัยที่มันโน้มเอียงที่น่าจะโอเคนะครับนะดังนั้นก็จะบอกว่าเมื่อวาน ออกมาตรงนี้ก็เลยจะเห็นว่ามันผันผวนทั้งการเงินทั้งตัวแบงก์เลยนะครับแต่ว่าทีเนี้ยถามว่าถ้างั้นแล้วมีคนที่บวกไหมก็อย่างที่เราคุยไปเมื่อกี้ว่าอย่างบัตรเครดิตเนี่ย มันไม่ได้บวกไม่ได้ลบหรอกแต่ว่าอย่างน้อยสุดเทียบกันกับกลุ่มจำนวนทะเบียนบัตรเครดิตให้ยิวประมาณ 7% PE ไม่ได้แพงนะครับ อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในเชิงของตัว value นะครับกับอันที่2ในกลุ่มของทางด้านพวกของ โรงไฟฟ้านะครับจริงๆแล้วในกลุ่มโรงไฟฟ้าถ้าไปดูใน Top Pick ครึ่งปีแรกของเราเนี่ยก็จะมีโรงไฟฟ้าอยู่2ตัวนะครับ สาเหตุที่เรามองโรงไฟฟ้าก็คือเราคิดว่าตลาดเองอาจจะมองแต่เรื่อง yield นะหรือเรื่อง bond yield แต่จริงๆแล้วในกลุ่มโรงไฟฟ้ามันมีประเด็นเฉพาะของมันด้วยว่าเฮ้ยการที่บาทแข็งค่ามาเงี้ยมันคือหนึ่งในคนที่ได้ benefit นะหรือเป็น beneficiary นะของการที่บาทแข็งเพราะว่าบาทแข็งเนี่ยหลายคนช่วงหลังไปลงทุนต่างประเทศ เพราะฉะนั้นก็จะมีหนี้สินไปลงทุนต่างประเทศเวลาบาทแข็งมันจะเกิดภาพของการที่ทำไมครับมี translation มาแล้วทำให้เกิด effect gain ดังนั้นก็แปลว่าในภาพของภาระหนี้สินต่างประเทศสกุลต่างประเทศเนี่ยมันลดน้อยลงนะเวลาบาทแข็ง กับอันที่2ก็คือตัวของทางด้านเวลาบาทแข็งเนี่ย เราก็เห็นว่าต้นทุนหลายๆอย่างก็ลงนะคือต้นทุนราคาน้ำมันนะลงอยู่แล้วโดยที่บาทไม่ต้องแข็งเพราะราคาน้ำมันลงแต่ขณะเดียวกันเนี่ยพอบาทแข็ง มันก็ยิ่งทำให้ต้นทุนน้ำมันที่ต้องนำเข้ามันถูกลงไปอีกเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยต้นทุนพลังงานเนี่ยมันน่าจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับในช่วงปีนี้กับปีที่ในช่วงปีข้างหน้ากับปีที่ผ่านเพราะฉะนั้นก็แปลว่าภาพของตัวกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับก็ได้ที่จะออกมาค่อนข้างโอเคนะครับนะเราโดยหลักๆต้นทุนพลังงานต้นทุนก๊าซที่ลงเนี่ยครับน่าจะเป็นตัวช่วยพอสมควรก็ดังนั้นก็เราอาจจะมอง โรงไฟฟ้าไปมองตัวทางด้านพวกบัตรเครดิตได้ทีนี้หุ้นแนะนำเนี่ยเราเลือกอะไรนะก็ถ้ามาดูหุ้นแนะนำนะครับ นะเราก็จะเลือกตัวของทางด้านอะไรครับ ตัวแรกก็เป็นกัลฟ์ เราก็คิดว่าตลาดโลกอาจจะผันผวนนะแต่ว่า ด้วยความที่ ถ้ามันผันผวนมันจะไปผันผวนในกลุ่มประเทศที่อิงหุ้นเทคเยอะนะครับซึ่งเราโชคดีเราไม่ได้กลุ่มนั้นนะก็เลยคิดว่ารอบนี้เราอาจจะผันผวนน้อยกว่าทีนี้กราฟเองก็มาจากประเด็นของอะไรครับ มาจากการที่ ตัวของท่านราคาหุ้นพักมาค่อนข้างจะนานแล้วก็น่าจะได้ผลดีด้วยทีนี้เมื่อวานขึ้นไปชน 42.91 ใช่ไหมก็คือเป็นขึ้นไปชนวันน่าจะ43 42.75 นะครับก็ต้องบอกว่ามันจะติดด่านนี้ครับ43 บาทนั้นผ่านได้ก็ยังภาพที่เห็นภาพการฟื้นตัวก็อาจจะใช้เวลาในการเลื้อยตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับอันที่2นะก็กันกุลนะก็ผลประกอบการเข้าไฮซีซั่นในช่วงของครึ่งปีหลังก็ลุ้นผลประกอบการเนี่ยเป็นตัวหนุนตัวราคาหุ้นด้วยนะครับแล้วก็ valuation ไม่ได้แพง PE ไม่ได้แพงนะครับอันที่3ก็คือไปดูอมตะนะเพราะว่าถ้ามาดูแล้วเนี่ย ในภาพของทางด้าน การลงทุนใน FDI นะการขอสนับสนุนลงทุนเนี่ยต้องบอกว่าเข้ามาได้ค่อนข้างจะดีครับ นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเราก็จะเห็นว่าภาพตรงนี้พอเข้ามาเยอะเนี่ยมันจะเป็นตัวนึงที่หนุนด้วยนะว่าเฮ้ยยิ่งมาลงทุนเยอะตัวเลขส่งออกเราต้องดีเพราะทุกคนมาตั้งโรงงานนะคือมันคงไม่มาตั้งโรงงานอยู่เฉยๆอ่ะมันก็ต้องตั้งโรงงานเพื่อส่งออกนะเพราะฉะนั้นก็แปลว่ามันก็ imply ว่าในภาพข้างหน้าเนี่ยตัวเลขของการส่งออกมันมีแรงหนุนนะครับก็เป็นอมตะก็เป็นตัวที่น่าสนใจแล้วก็สุดท้ายก็ยังเป็นสามารถนะยังไม่ได้ไปไหนแต่ว่าก็มองว่าในภาพของตัวนี้ก็คืออาจจะอึดอัดแต่ว่าก็น่าจะค่อยๆใกล้เวลาของเขาแล้วนะครับก็ลองติดตามลอง monitoring ดูแล้วกันนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็ในช่วงนี้ก็ลองพยายามมองตัวที่มี yield สักนิดนึงนะครับเพราะว่าพอใกล้จบช่วงปลายปีแล้วเนี่ยพอถึงช่วงของหน้าปีหน้าตลาดเองก็คงจะมาโฟกัสผลประกอบการมาโฟกัสเรื่องของตัวปันผลในช่วงต้นปีที่จะได้เพราะฉะนั้นการเลือกหุ้นที่ yield ดีระดับหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเพิ่ม chance ในการที่เราจะโฮหุ้นได้นานขึ้นอีกนิดนึงหรือว่ามีแต้มต่อในการที่จะโฮได้นะครับ โอเคก็เท่านี้แล้วกันนะครับก็พบกันใหม่กับ UTRADE Morning Call ได้ทุกเช้าครับก็ ช่วงสั้นทั้งแบงค์ทั้งไฟแนนซ์อาจจะโดนในเรื่องนี้ก็ไปถ้าเป็นแบงค์เราคิดว่าน่าสนใจเพียงแต่ต้องปล่อยต้องให้ระยะเวลาในการตั้งหลักของเขาสักนิดหนึ่งนะครับส่วนตัวไฟแนนซ์ก็อย่างที่เรียนคือว่าบัตรเครดิตเองอาจจะน่าสนใจกว่ากลุ่มจำนำทะเบียนในช่วงสั้น วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ